ที่ชายแดนตอนเหนือค่ะยังคงเป็นพื้นที่เป้าหมายนะคะของขบวนการค้ายาเสพติดล่าสุดค่ะกองกำลังผาเมืองนะคะปะทะเดือดกับกลุ่มลักลอบลำเลียงยาเสพติดในพื้นที่อำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายค่ะ ตรวจยึดยาบ้าได้กว่า สองแสน เม็ดนะคะเหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นบริเวณแนวชายแดนบ้านป่าซางสุดแดนนะคะอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายขณะที่ทหารชุดลาดตระเวนกองร้อยทหารม้าที่สองหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากกองกำลังผาเมืองก็ได้ลาดตระเวนเฝ้าตรวจเพื่อสกัดกั้นการลักลอบขนยาเสพติดนี่แหละค่ะตรวจสอบพบบุคคลต้องสงสัยเดินเท้าแบกเป้สะพายหลังเข้ามาตามเส้นทางภูมิประเทศนี่แหละค่ะกลางป่าเลยจึงได้แสดงตัวนะคะเพื่อขอตรวจค้นแต่ว่ากลุ่มบุคคลเหล่านี้ค่ะกลับใช้อาวุธปืนนะคะยิงเข้าใส่ทหารชุดลาดตระเวนทันทีก็เลยเกิดการปะทะกันค่ะประมาณห้านาทีทหารชุดลาดตระเวนสามารถควบคุมพื้นที่ไว้ได้ส่วนฝ่ายตรงข้ามหลบหนีเข้าป่าไปเรียบร้อยค่ะหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากก็ได้จัดกำลังเสริมอีกสองชุดปฏิบัติการเข้าตรวจสอบพื้นที่จุดยิงปะทะพบเป็นกระสอบฟางดัดแปลงเป็นเป้สะพายหลักหนึ่งกระสอบตกอยู่นะคะภายในพื้นที่กลางป่าเนี่ยแหละค่ะภายในพบเป็นยาบ้าจำนวน สองแสน เม็ดแต่ว่าไม่พบผู้ได้รับบาดเจ็บและก็เสียชีวิตในที่เกิดเหตุจึงได้ทำการตรวจยึดยาบ้าส่งให้กับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรแม่ฟ้าหลวงดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะทางนี้ตั้งแต่ตุลาคมปีหกเจ็ดนะคะกองกำลังผาเมืองเนี่ยได้มีการยิงปะทะกับขบวนการลักลอบขนยาเสพติดตามแนวชายแดนแล้วกว่า ห้าสิบ ครั้งเลยค่ะสามารถตรวจยึดยาเสพติดนะคะเป็นยาบ้าได้กว่า หนึ่งร้อยห้าสิบหก ล้านเม็ดเฮโรอีน หนึ่งร้อยสี่สิบห้า กิโลกรัมแล้วก็ยาไอซ์อีกกว่า แปดพัน กิโลกรัมถือว่าพื้นที่นี้ก็ถือเป็นพื้นที่เป้าหมายของขบวนการลักลอบขนยาเสพติดเลยนะคะ
อืม ครับท่านผู้ชมฮะมาตามเรื่องของ